ครับ ตอนนี้อยู่จุดตัดซอยวาสนาครับ นี่ เป็นจุดตัด มีเครื่องกั้นนะครับ ตรงนี้ ใช้ความระมัดระวังครับ เป็นแค่ไฟว่าไปเฉยนะครับ ครับ Alsthom ครับวิ่งมาแล้ว น้ำตก น้ำตกธนบุรีนะครับ ครับวีดมาครับ ครับ เสียง เสียงก็ดังครับเนี่ย รถก็จะผ่านครับ เป็นเสียงเครื่อง MTU ครับ สี่สองสองสี่ เรียบร้อยครับ ผ่าน ครับ เสียง เสียงก็ดับไปนะครับ เรียบร้อยครับ